สวัสดีค่ะ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ หนึ่ง จังหวัด หนึ่ง เมนูเชิดชูอาหารถิ่นกับรสชาติที่หายไปปีที่ สาม ค่ะ หลังจากเราได้รับการคัดเลือกในระดับจังหวัดนะคะ แล้วก็ผ่านการคัดเลือกจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะคะ จาก ห้า เมนูเหลือ สาม เมนู แล้วก็หลังจากนี้เราจะมาคัดเลือกอีก หนึ่ง เมนูค่ะ ก็ในฐานะของตัวแทนจังหวัดระยองนะคะ ก็อยากจะขอเชิญชวนพี่น้องชาวระยองเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในการโหวตได้นะคะ โดยเมนูที่ผ่านเข้ารอบในปีนี้ของจังหวัดระยองนะคะ จะมีทั้งหมด สาม เมนูเลย หนึ่ง คือปลาเค็มต้มหมูค่ะ สอง จะเป็นข้าวตูโบราณค่ะ และ สาม จะเป็นแกงเนื้อสลัดไดค่ะ พี่น้องชาวระยองชื่นชอบเมนูไหนก็สามารถเข้าไปคลิกลิงก์ด้านล่างหรือว่าดูข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถช่วยกันแชร์แล้วก็บอกต่อให้ทุกคนได้ทราบและเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการโหวตได้นะคะ ระยะเวลาในการโหวตตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เลยค่ะ รวมเป็นทั้งหมด สิบห้า วัน มาร่วมเชียร์เมนูเด็ดของจังหวัดระยองกันนะคะ ห้ามพลาดกันเลยนะคะ